สวัสดีครับผมผู้จัดการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 23 เดือน 1 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตคะแนนพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเบียดแมนยูกับประเด็นต่างๆ และก็เรื่องของดิมาเรียเชื่อยูเว่ยังเล่นได้ต่อพร้อมแล้วไปฟังครับ อัปเดตคะแนนพรีเมียร์ลีก การแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 19 และ 20 แต่ละทีมยังท็อปฟอร์มแค่ไหนไปฟังครับ ที่ 1 อาร์เซนอลยังคงท็อปฟอร์มอีกครั้งชนะต่อเนื่องแถมในนัดนี้ยังสามารถเอาชนะแมนยูได้ในนัดล่าสุด โดยไอ้ปืนใหญ่สามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ 3-2 เก็บ 3 แต้มหนีเรือใบ 5 แต้ม โดยแข่งไป 19 นัดชนะ 16 เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 50 แต้ม ที่ 2 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งไป 20 นัดชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 45 แต้ม ตอนนี้เรือใบไล่ตามปืนใหญ่อยู่ 5 แต้ม โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป 3-0 ด้วยการทำแฮตทริกของฮาแลนด์ ที่ 3 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่งไป 20 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 1 ได้ 39 แต้ม นิวคาสเซิลใน 5 นัดล่าสุดจะเสมอเป็นส่วนใหญ่แต่ยังคงระดับไว้ได้ไม่แพ้ใคร 5 นัดติดต่อกัน โดยนัดล่าสุดบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 ที่ 4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไป 20 นัดชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 ได้ 39 แต้ม ตอนนี้มีแต้มเท่ากับนิวคาสเซิลโดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้อาร์เซนอล 3-2 ทำให้แมนยูหยุดสถิติไม่แพ้ต่อเนื่องไว้ที่ 6 นัดในรายการพรีเมียร์ลีก ถึงจะแพ้ในนัดนี้แต่ก็ยังมีคะแนนนำห่างทีมที่อยู่ระดับ 5 ลงไปได้อีก 2 นัด ส่วนระดับอื่นๆที่ 5 สเปอร์แข่งไป 20 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 ได้ 33 แต้ม ข้ามไปที่ 9 ลิเวอร์พูลแข่งไป 19 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 6 ได้ 29 แต้ม โดยนัดล่าสุดไปเสมอกับเชลซีที่อยู่ที่ 10 แข่งไป 20 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ได้ 29 แต้ม ส่วนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 บอร์นมัธแข่งไป 20 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 11 ได้ 17 แต้ม ที่ 19 เอเวอร์ตันแข่งไป 20 นัดชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 11 ได้ 15 แต้ม ที่ 20 เซาท์แฮมป์ตันแข่งไป 20 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 13 ได้ 15 แต้ม อาร์เซนอลเบียดแมนยูกับประเด็นต่างๆศึกรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับแมนยู โดยอาร์เซนอลทำผลงานดีเยี่ยมวิ่งไล่บอลกันอย่างเดือด แถมเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเหมา 2 ประตู เป็นส่วนสำคัญในการชนะครั้งนี้ด้วย โดยทางซิเซนโก้นักเตะไอ้ปืนใหญ่ได้เปิดใจถึงนัดนี้ไว้เช่นกันว่า ผมรักชัยชนะในครั้งนี้รู้หรือไม่ ความรู้สึกของการคว้าชัยชนะในนาทีสุดท้าย หรือวินาทีสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถภาวนาออกมาเป็นคำพูดได้เลย วันนี้มันช่างน่าเหลือเชื่อมากๆ ผมเคยจะต้องกลับไปอยู่ในจังหวะนั้น ประตูชัยชนะอีกครั้งก่อนที่ผมจะเข้านอน เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนมหัศจรรย์จริงๆ ซิเซนโก้กล่าว ในส่วนทางแมนยูนั้น เอริก เทนฮาว กุนซือได้ออกมาติลูกทีมไว้ว่า มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและเต็มไปด้วยความเร่าร้อน แฟนบอลเป็นผู้ชนะที่มีเกมแบบนี้ ทั้งสองทีมเล่นได้ดี แต่แน่นอนว่าเราผิดหวังเมื่อคุณต้องแพ้นาทีสุดท้าย ทุกประตูในวันนี้ที่เราเสียไปเป็นการก่อความผิดพลาด มันไม่ควรเกิดขึ้น ผมต้องการชัยชนะมันไม่ดีพอ เราต้องการเป็นที่หนึ่ง แต่มันเป็นไม่ได้ หากเราก่อความผิดพลาด มันชัดเจนและผมบอกกับนักเตะแล้ว เอริก เทนฮาวกล่าว ในรูปเกมของแมนยูต้องบอกเลยว่าการขาดกาซิมิโร่ทำให้แดนกลาง drop ลงไปเยอะ ให้สกอต แม็กโทมิเนลงแทนแต่ยังทำหน้าที่ไม่ดีเท่าที่ควร แถมอันโตนียังไม่สามารถฝากผลงานได้ไม่ได้ช่วยทีมมากนัก ส่วนคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของแมนยูก็คงเป็นมาคัส แรชฟอร์ด โชว์ทักษะเหนือชั้นเล่นด้วยความมั่นใจ ดิมาเรียเชื่อยูเว่ยังเล่นได้ต่อ อังเคิล ดิมาเรีย ปีกจอมเก่าของยูเวนตุส ยังเชื่อว่าสโมสรยังเดินหน้าต่อไปได้ และจะมีอนาคตที่ดีหลังเพิ่งโดนตัด 15 คะแนนจากคดีเกี่ยวกับการเงิน หลังจากที่ม้าลายนัดล่าสุดเสมออาตาลันต้า 3-3 และยังโดนศาลตัดสินหัก 15 คะแนนจากคดีตกแต่งบัญชีจนอันดับร่วงลงมาอยู่ในกลางตาราง แต่ดิมาเรียเชื่อว่าทีมยังมีอนาคตที่ดีโดยกล่าวไว้ว่ามันยากกับการโดนตัด 15 คะแนนในทันที แต่หากเราต้องก้มหน้าก้มตาทำงานกันต่อ ด้วยความคิดแบบนี้เราก็สามารถทำสิ่งที่โดดเด่นได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ นี่คือทีมที่แข็งแกร่งแหละ มีความเชื่อที่ทำให้ได้ชัยชนะ ยูเวนตุสเคยล้มลงในอดีตและก็กลับมาได้ สิ่งสำคัญคือการทำงานกันต่อไป และรวมกันเข้าไว้ให้แข็งแกร่งและมีแฟนบอลคอยช่วยเหลือด้วย อังเคล ดิมาเรียกล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ